อุ๊ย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  ว้าย แมวใครเนี่ย แมวใคร มากระโดดเล่นในสวนเขาเนี่ย แมวใครครับ เมียวเมียว หนู หนูมาจากบ้านไหนเนี่ย ฮะ อันแน่ อันแน่ อันแน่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 เลื้อยเลื้อยลีลา อุ้ย แมวใคร แมวใคร จับหนวดหน่อย ขอจับหนวดหน่อยเซ่ อุ้ย เมียวเมียว มา นี่ อายะ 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 เอาเอาเอาลีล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 าเยอะลีลาเยอะ เฮ้ย ไหนดูหน้าหน่อยเช จับหนวดหน่อย จับหนวดหน่อย เมียว เงาเงา จับหนวดหน่อยสิ เร็ว กัดจะกัด แมวใครเนี่ย มาเที่ยวบ้านเขาเนี่ย อะ แมวใครมาเที่ยวสวนของคนอื่นเขาเนี่ย เที่ยวไกลจัง ไปแล้ว เมียว